วันก่อนได้พูดเปรียบเทียบ นะพวกเราทุกคนสัตว์โลกทั้งหลาย ต่างก็ลอยคออยู่ใน ห้วงมหาสมุทร อันกว้างใหญ่ไพศาล เหมือนจะไม่มีขอบเขต เราก็ ต่างก็มีเรือ ทุกคนนะมีคนละลำ เล็กบ้างใหญ่บ้าง บางคนก็ เรือ เหมือนจะเป็นเรือสำราญนะมีข้าวของเครื่องใช้ เสบียงเต็มไปหมด บางคนก็เป็นเรือลำย่อมลงมา แต่บางคนอาจจะน่าสงสารสักหน่อยนะ แทบจะเป็นเรือแจวเรือพายนะ บางคนอาจจะไม่มีเรือต้องไปเกาะกับขอนไม้บ้างนะมีชีวิตอยู่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวก็ตก เป็นอาหารของปลาและเต่า ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนที่ได้สั่งสม บุญบารมี ในส่วนของการให้ทานทั้งหลาย ก็จะทำให้เราได้ อัตภาพ ร่างกายก็ดีนะก็เปรียบเสมือนเรือนี่แหละ แต่ก็ยังมีสิ่งอื่นที่เป็นองค์ประกอบ นะเราต่างท่องเที่ยว วน เวียนเกิดตาย เปลี่ยนเรือมาแล้วหลายลำ บางครั้งบางคราว โชคดีสักหน่อย ไปพบเจอ เนื้อนาบุญโอกาสที่เราจะได้ สั่งสมสร้าง ทานบารมี ที่จะ ทำให้เรา ทำทานเพียงไม่มากนัก นะแต่ประกอบไปด้วยความพร้อมขององค์ประกอบหลายๆอย่าง ทานนั้นเล็กน้อยก็อาจจะทำให้เราได้ สิ่งตอบแทนมา มากมายหลายเท่าทวีคูณนัก อย่างเช่นในสมัยพุทธกาลก็มี หลายคนที่บันทึกเอาไว้นะว่า ได้มีโอกาสได้ ทำบุญกับผู้ที่ มีความหมดจดสะอาดของจิตใจ อย่างเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือ พระอรหันตสาวก ที่ท่าน ออกจากฌานสมาบัติ ผลที่เกิดขึ้นจากการให้ทานกับท่านเหล่านั้น จะ ทวีคูณ สิ่งที่ทำลงไป ให้เพียงของเล็กน้อย ผลจึงมหาศาล นั่นก็เป็น โอกาสพิเศษของคนเฉพาะไม่กี่คน นะแต่พวกเราทุกคนนะก็ต้องสั่งสมไป เราไม่รู้หรอกว่าในชีวิตของเราจะมีโอกาสพบเจอ เนื้อนาบุญแบบนั้นหรือเปล่า แต่สิ่งที่เราทำได้นะก็คือการสั่งสมอุปนิสัย ให้เป็นผู้ที่ มีความ สละละวาง นะไม่ตระหนี่ไม่หวงแหนในทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ แบ่งปันให้กับ ผู้อื่นอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ ไม่จำเป็นจะต้องให้กับ พระภิกษุสงฆ์เสมอไป ให้จิตใจของเราเนี่ยมีความเปิดกว้างอยู่ตลอดเวลาได้ยิ่งดีนะ พบเจอ สัตว์เล็กน้อยนะถึงแม้จะเป็นเพียงแค่สัตว์เดรัจฉานหมาแมว เราก็มีจิต มองด้วยความเอ็นดูแล้วก็ อนุเคราะห์เท่าที่เราทำได้ อันนี้เป็นการสั่งสมนิสัย เห็นใครที่มาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราเนี่ย นะไม่ว่าจะอยู่ในลักษณะใดก็ตาม จะมาในลักษณะที่ต่ำต้อยกว่าเรา เท่ากับเราเสมอกับเราหรือสูงกว่าเราก็ตาม เราเป็นผู้ที่สั่งสมทานบารมีมาจริงๆเนี่ย เราก็จะ มีจิตที่จะคิด เผื่อแผ่แบ่งปันอยู่เสมอ บางทีไม่จำเป็นจะต้องเป็นการให้ ด้วยวัตถุสิ่งของ แต่เป็นการแค่ให้ ความรู้สึกดีๆแต่กันและกันเนี่ย นะมันก็ถือเป็นการให้แล้วเหมือนกัน จิตเราเปิดใจกว้าง ที่จะพร้อมนะที่จะให้ได้เสมอเนี่ยอย่างนี้แหละเรียกว่าการสร้างทานบารมี จะมีโอกาสให้หรือไม่มีแต่ใจเราเปิดกว้างเอาไว้แล้ว เมื่อมีโอกาสนะใจที่เปิดกว้างแบบนั้นจึงพร้อมที่จะหยิบยื่นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เรามีเป็นทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทอง หรือเป็นการเข้าไปช่วยเหลือแบ่งเบาภาระที่ เราพอจะช่วยได้ ทั้งกับบุคคลก็ดีทั้งต่อสังคมสิ่งแวดล้อม ครอบครัวเพื่อนมิตรสหาย ใครก็ตามที่มาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ย ถ้าผู้ที่มีทานบารมีจริงๆเนี่ย จะมองเป็นโอกาสซะด้วยซ้ำนะเป็นโอกาสที่ให้เราได้ฝึกฝนจิตใจตัวเองสร้างทานบารมี โดยเฉพาะผู้ที่จะ บำเพ็ญบารมี ที่พิเศษไปกว่าเพียงเพื่อแค่หวังความหลุดพ้น ต้องการจะสร้างบารมีเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้าง พระปัจเจกพุทธเจ้าบ้าง หรือพระสาวกผู้มีความพิเศษมากไปกว่าผู้แค่เพียงพ้นทุกข์เท่านั้นเนี่ย จึงต้องสร้างบารมีที่ยิ่งใหญ่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตอันไกลโพ้นของพระองค์เนี่ย ท่านสร้าง ทานปรมัตถบารมีนะเป็นบารมีให้ทานที่สูงสุด ไม่ใช่เฉพาะให้ข้าวของเงินทองที่พระองค์มีเท่านั้น นะข้าวของเงินทองพระองค์สละทุกอย่างได้หมด ไม่เหลือไว้กับตนเองเลยก็ทำได้มาแล้ว ยังไม่พอนะพระองค์ยังให้ เลือดเนื้อ อวัยวะ ให้ ชีวิตของตนเองเป็นทานได้ ให้ชีวิตของบริษัทบริวารคนที่พระองค์รักที่สุดให้เป็นทานได้ นะนั่นแหละเรียกว่า ปรมัตถ บารมีบารมีอันยิ่งใหญ่สูงสุด นะผู้ที่บำเพ็ญบารมีรองลงมานะพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ดี พระสาวกผู้เลิศทั้งหลายก็ดีก็จะต้องบำเพ็ญเป็นสัดส่วนลดลงมาเป็นลำดับลำดับ แต่จะเพียงให้ทานธรรมดาไม่พอ เพราะฉะนั้น ในระดับของบารมีที่จะสั่งสมกันเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่จะต้อง อาศัยการสั่งสมข้ามภพข้ามชาติ นับภพนับชาติไม่ถ้วนนะจึงจะเกิดมาได้ มีผลอันยิ่งใหญ่ ดังที่ตั้งใจปรารถนากัน ทีนี้ในส่วนของผู้ที่เพียงเพื่อ หวังความหลุดพ้นจากการเกิดการตายในสังสารทุกข์สังสารวัฏนี้ การให้ทานเนี่ย ในส่วนของทานบารมีเนี่ย ก็จะมีทิศทางที่แตกต่างกันออกไป เราจะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าการที่เราจะหลุดพ้นจากการเกิด หลุดพ้นจากความทุกข์โดยสิ้นเชิงได้เนี่ย เราก็จะต้อง ปลดเปลื้องพันธนาการทั้งหมดทั้งปวงออกไป พันธนาการก็คือความ ติดอกติดใจความที่เรามีสิ่งที่ดึงรั้งให้เรายังอยู่ในสังสารวัฏนี้ ภาษาบาลีเขาเรียกว่า อุปาทานความยึดติดนะความยึดถือทั้งหลายทั้งปวง เราจะเป็นผู้พ้นไปจากการเกิดการตาย พ้นไปจากการยึดติด ในทุกสิ่งทุกอย่างได้ เราก็จะต้องพ้นไปจากการ ยึดติดในส่วนที่เราปรารถนาเพื่อให้ได้มาซึ่ง ผลของทานด้วย อันนี้ต้องชัดเจนสำหรับผู้หวังความหลุดพ้นจากการเกิดตายเนี่ย เราก็จะต้องปรับทิศทางในการ บำเพ็ญการให้ทานของเราให้มันสอดคล้องกัน เราทั้งหลายส่วนใหญ่ในอดีต ผู้ที่ไม่ได้ศึกษาเนี่ย เวลาเราให้ทานทั้งหลาย ในส่วนลึกของจิต ส่วนใหญ่ก็จะมีความปรารถนาหวังผลของการให้ทาน อยากจะได้อย่างนั้นอย่างนี้เป็นผลตอบแทน อันนั้นก็เป็นธรรมดานะของสัตว์โลกทั้งหลาย เหมือนกันคล้ายๆกับเรามี ส่วนหนึ่งที่ยัง เป็นตัวตนของเรานะเป็นตัวเราที่เราสร้างเอาไว้ เราก็ต้องการ ให้ตัวตนที่เราสร้างเอาไว้เนี่ย มันได้รับ ผลตอบแทน เหมือนกับเป็นการลงทุนนะให้ทานแต่ละครั้งเราก็หวังว่าไอ้ตัวตนที่เรามีอยู่เนี่ย มันจะได้รับผลเป็นความสุข นะได้รับผลเป็นความมั่งคั่งร่ำรวย นะเป็นการได้มีทรัพย์สมบัติมากมายในชาตินี้ก็ดีในชาติต่อๆไปก็ดี ให้ได้มี สุขภาพแข็งแรงอะไรต่างๆนานา นะล้วนแล้วแต่ เป็นความปรารถนาที่มีอยู่ในส่วนลึกของผู้ที่ให้ทาน เป็นส่วนใหญ่ แต่เมื่อใดก็ตามนะที่เรา เริ่มมีทิศทางการ ปรารถนาที่จะพ้นไปจากความทุกข์ อย่างแท้จริงเนี่ย เราจะต้องปรับทิศทางการให้ทานของเราให้มันสอดคล้องกัน ผู้ที่จะให้ ทานเพื่อหวังความพ้นไปจากความทุกข์เนี่ย เราจะต้อง เปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนการให้ทานของเรา เป็นการให้เพื่อ สละจริงๆทุกครั้งที่เรามีเจตนาในการให้ทาน เราจะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนความปรารถนาของเราเป็นเพียงเพื่อ ให้เกิดประโยชน์กับผู้ที่รับทานนั้นๆนะขอเพียงปรารถนาว่า ผู้ใดก็ตามที่ได้รับประโยชน์จากการให้ทานของเราขอจงได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง โดยที่ไม่มีตัวตนของเราไปหวังผลอะไรกลับคืนมานะเราจะตัด ภพตัดชาติกันตั้งแต่จุดนี้ไปเลยนะ ละความเป็นตัวตนของเราออกไปซะ ไม่เหลือความเป็นตัวตนของเราที่จะได้รับผลของทานนี่แหละ นะจุดนี้มันจะเป็นจุดสำคัญ เมื่อเราตั้งจิตเอาไว้แบบนั้นเนี่ย เราก็จะมีปัญญามอง แต่เฉพาะผู้รับทานเท่านั้น นะเราก็จะมองว่า บุคคลที่จะรับทานของเรา อย่างเช่นนะเราจะเตรียมภัตตาหารถวายกับพระภิกษุสงฆ์อย่างเนี้ย เมื่อเราไม่มองว่าตัวเราจะได้อะไร เรามองแต่ว่าพระภิกษุสงฆ์ ควรจะได้รับอะไรที่เหมาะสมกับท่าน ท่านเป็นภิกษุสงฆ์ผู้ตั้งใจปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลสเนี่ย สิ่งที่เหมาะสมกับท่านคืออะไรนะเราก็จะใช้ปัญญาคิดพิจารณา คิดว่าอาหารก็ดี เครื่องนุ่งห่มก็ดียารักษาโรคก็ดีเสนาสนะทั้งหลายก็ดี ที่เหมาะสมเหมาะควรกับท่านควรจะเป็นอย่างไร นะเราก็จะจัดเตรียม ให้ถูกต้องเหมาะสมนะโดยไม่มีตัวตนของเราไปหวังอะไรกลับคืนมาเนี่ย เราก็จะใช้ปัญญาพิจารณาได้อย่างครบถ้วนใช่ไหม นะเราก็จะเลือกเฉพาะอาหารที่ปลอดภัยนะที่สะอาด ที่จะเหมาะสมกับการปฏิบัติขัดเกลาจิตใจของท่าน นะอาหารที่มีโทษทั้งหลายเราก็จะระมัดระวังไม่ใส่เข้าไปในนั้น ยารักษาโรคก็ดีนะ ที่อยู่อาศัยก็ดีตลอดจนเหตุปัจจัยทั้งหลายที่จะสนับสนุนให้ท่านได้บำเพ็ญสมณธรรมเนี่ย เราก็จะมีมุมมองที่ ไม่มองเข้าหาตัวเองอีกต่อไป เราจะมองแต่ผู้รับว่าควรจะได้รับอะไรแล้วเกิดประโยชน์สูงสุด นะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างในส่วนของการให้ทานกับพระภิกษุสงฆ์ การให้ทานกับ ผู้อื่นก็เช่นเดียวกันนะเราไม่สามารถที่จะมาให้เฉพาะทานกับพระภิกษุสงฆ์ได้ในชีวิตของเรา เราต้องเกี่ยวข้องนะกับบุคคลรอบตัว ที่อยู่ที่บ้านนะกับพ่อกับแม่ กับญาติพี่น้อง นะกับเพื่อนฝูง กับ ทุกๆคนที่มาเกี่ยวข้อง ทุกสิ่งมีชีวิตที่มาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ย ให้เรามองเป็นโอกาส ในการให้ทานได้ทั้งหมดเลยนะ เรามีมาก เราก็ แบ่งปันได้มาก เรามีน้อย เราก็แบ่งปันเท่าที่เราพอแบ่งปันได้ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองซื้อหามาเสมอไป การให้ มีให้ด้วยกันหลากหลายวิธี ตั้งแต่ การให้ ความรัก ความเคารพ ความเมตตาเนี่ย มันแสดงออกผ่านคำพูดก็ได้ แสดงออกผ่านการกระทำนะ เรามีมือสองมือ มีขาสองขา มีกำลังกายของเราเนี่ย เราสามารถใช้ร่างกายของเรา ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ โดยไม่ต้องไปเสียเงินทองก็ได้เยอะแยะหลากหลายวิธีใช่ไหม อยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ย ลองถามตัวเองดูเราเคยได้ ช่วยเหลือพ่อแม่ ของเราด้วยจิต ที่จริงใจตั้งใจอยากช่วยเหลือท่านจริงๆหรือยัง ดูว่าในชีวิตของเราที่ผ่านมาเนี่ยทั้งชีวิตนะ สัดส่วนของการที่ท่านดูแลเราตั้งแต่เล็ก เราเติบโตมาเนี่ย พ่อแม่นะโดยเฉพาะแม่เราเนี่ย เลี้ยงเรามาเช็ดอุจจาระเช็ดปัสสาวะของเรามากี่ปี ให้อาหารให้นมเรามากี่ปี เลี้ยงดูหาเงินหาทองมาบำรุงบำเรอรักษาเรากี่ปี จนเราเติบโตเติบใหญ่ขึ้นมาเนี่ย คอยดูแล ป้องกันภัยให้เรามากี่ปี มาถึงจุดนี้แล้ว เราได้ ทำคืนตอบแทนให้ท่าน สมกับสัดส่วนที่ท่านดูแลเรามาแล้วหรือยัง นะ ลองคิดทบทวนดู ถ้ายังนะ เราก็ ใช้ร่างกายของเรา ใช้คำพูดของเรานะ ดูแลท่าน พูด ด้วยวาจาอ่อนน้อมถ่อมตน ด้วยความรู้สึกปรารถนาดีกับท่าน ด้วยความเคารพรักหรือยัง นะหรือว่าวันวันหนึ่งเราก็ปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกขัดเคืองบ้างอะไรบ้างมาครอบงำจนเราบางที พูดจากับท่าน หยาบกระด้างห้วนห้วนอะไรต่างๆนะบุคคลที่เราเกี่ยวข้องด้วยในชีวิตเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าเราจะเกี่ยวข้องกันไปอีกนานแค่ไหนนะ เราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งชีวิตของเราจะ จบสิ้นลงไปเมื่อไหร่ หรือ ชีวิตของบุคคลที่มาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเขาจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหน นะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอยู่ในครอบครัวเดียวกันอยู่ในสังคมเดียวกันอยู่ในหมู่คณะเดียวกัน ถ้าเรา ฉลาดพอถ้าเรารู้เท่าทันว่า ทุกการเกี่ยวข้องมันมีผลทั้งหมดนะ เราจะไม่ปล่อยให้เรา ต้องทำผิดทำพลาดเลยนะ เพราะว่าทุกการกระทำทุกคำพูดที่ออกไปเนี่ยมันมีผลสะท้อนกลับมาถึงเราทั้งนั้น นะถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราควรอย่างยิ่งนะที่จะต้องระมัดระวังการกระทำ ทุกคำพูดที่เราจะต้อง ไปเกี่ยวข้องกับใคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลผู้มีพระคุณทั้งหลาย บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลายเนี่ย เป็นแรงสะท้อน กับสิ่งที่เรากระทำและคำพูดของเราเนี่ย มีแรงสะท้อนกลับมามากนะถ้าเราทำผิดทำพลาดกับบุพการีกับบิดามารดาครูบาอาจารย์เนี่ย ผลสะท้อนมันรุนแรงนะ ในทางตรงกันข้ามถ้าเราทำดี พูดดีคิดดีเนี่ย ผลสะท้อนก็รุนแรงเหมือนกันนะเป็นพลังที่ได้รับกลับคืนมายิ่งใหญ่ นะท่านถึงได้เปรียบเทียบบิดามารดาเป็นเหมือนพระอรหันต์ของบุตร นะเป็นแค่คำเปรียบเทียบจริงๆไม่ใช่ นะเป็นแค่คำเปรียบเทียบเพราะอะไรนะเพราะว่าท่านมีพระคุณมากนะเราทำดีกับท่านเนี่ยมันก็ได้ความดีกลับคืนมา นั้นจริงๆแล้วบิดามารดาเนี่ย ที่ถูกต้องก็คือเป็นพรหมของบุตรธิดานะเพราะว่าท่านมีความปรารถนาดีมีความรักความเมตตากรุณา นะชื่นชมยินดีกับเรา สามารถที่จะเข้าอกเข้าใจเราได้ ในหลายๆสถานการณ์ นะเพราะฉะนั้น เราจึงควรที่จะ ต้อง มองจุดนี้ให้ออกแล้วก็ระมัดระวังนะ เพิ่มความเข้าใจเห็นอกเห็นใจนะอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ให้รักเคารพซึ่งกันและกัน นะอยู่ในหมู่คณะเดียวกันก็ให้รักเคารพซึ่งกันและกัน มองกันและกันเปรียบเสมือนว่ามารดามองบุตรธิดาของตนเองนะด้วยความปรารถนาดี เป็นมิตรต่อกันนี่แหละ นะจึงเป็นการที่จะทำให้การอยู่ด้วยกันเป็นไปเพื่อความอบอุ่นใจ เป็นไปเพื่อความสมัครสมานสามัคคีรักใคร่กลมเกลียว ก็จะเป็นความผาสุกร่มเย็นเกิดขึ้นทันทีในขณะที่เราคิด ในขณะที่เราพูดในขณะที่เราทำนะ นี่แหละจึงเป็นการเติมเต็ม ทานบารมีในส่วนผู้ที่หวังความขัดเกลาจิตใจของตนเอง นะทุกระดับชั้นสิ่งเหล่านี้มันมีความสำคัญ เป็นสิ่งที่ หลายคนอาจจะมองข้ามไปหรือไม่เคยมาใส่ใจสิ่งเหล่านี้ คงจะพูดในขอบเขตของการให้ทานไว้เพียงเท่านี้ ก็หวังว่าคงจะได้รับประโยชน์ในการรับฟังกัน จากนี้ไปก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่ จะคิดทบทวน ถึงตัวเองก็ได้ว่าในอดีตที่ผ่านมา เรามีความเข้าใจในการให้ทานที่ถูกต้องแล้วหรือยัง เราเกี่ยวข้องกับบุคคลรอบตัวเราไม่ว่าจะอยู่ในระดับใกล้ชิดที่สุด ในระดับครอบครัว ในระดับหมู่คณะเพื่อนฝูงทั้งหลาย นะ เราได้ ทำในสิ่งที่อาตมาได้บอกมาบ้างหรือยัง ถ้ายังนะก็ลองดูนะ ลองปรับทิศทางของ ความคิดมุมมองของตัวเองใหม่ ถ้าเห็น ว่าเกิด ประโยชน์นะ ถ้าเห็นว่าสิ่งที่อาตมาพูดพอจะเป็นประโยชน์นะอยู่บ้างนะ ก็ลองปรับ ตั้งใจ ใส่ใจกับการให้ทาน นะ ทั้งในส่วนของการ ให้ในสิ่งที่เป็นทรัพย์สินเงินทอง แรงงาน ให้คำพูดที่ไพเราะกับบุคคลรอบตัว คำพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ บางคนอาจจะมองข้ามไปนะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยคำพูดนี่มีความสำคัญมาก มันเป็นตัวกำหนดทิศทางในหลายๆลักษณะในหลายๆมิติเลยก็ว่าได้ นะสิ่งที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากคำพูดของเราในหลายๆมิติ คำพูดที่อ่อนโยนคำพูดที่ ประกอบไปด้วยเมตตาเนี่ย มันจะทำให้ จิตใจของเราเนี่ย มันมีลักษณะอ่อนโยนไปด้วย นะสังเกตบุคคลที่มีคำพูดหยาบกระด้างเนี่ย มันก็แสดงออกมาถึงจิตใจที่หยาบกระด้างอยู่ภายในนะบางคนสั่งสมมาเนี่ย เป็นคนหยาบกระด้างมันแต่ไหนแต่ไรเนี่ย ก็จะสังเกตได้จากสิ่งที่แสดงออกมาจะเป็นในลักษณะหยาบกระด้างเหมือนกัน นะแล้วก็คำพูดก็จะห้วนๆนะขาดน้ำเสียงที่อ่อนโยน นะมันก็จะทำให้ไม่เป็นที่รักของบุคคลที่อยู่รอบตัว นะมันก็จะส่งผลไปในทิศทางต่างๆในลักษณะหลายๆมิติ นะมันจะออกมาเป็นผล รูปกายที่หยาบกระด้าง สิ่งที่ได้รับมาต่างๆมันก็จะหยาบกระด้างไปด้วย นะเพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามหวังความ ละเอียดประณีตขึ้นมาของ เรือของตนเองนะอยากที่จะได้เรือที่มีอัตภาพที่มีความ สมบูรณ์มากขึ้นนะเราก็ต้องระมัดระวัง ดูตนเองให้ออกว่า บางทีคำพูดของเราเนี่ยเราไม่ได้มองตัวเองแต่ว่ามันออกมาในลักษณะของความหยาบกระด้างเนี่ยทำให้บุคคลที่เกี่ยวข้องด้วยไม่ว่าจะอยู่ในครอบครัวอยู่ในสังคมอยู่ในหมู่คณะเขาเกิดความรู้สึกมองว่าเราเป็นผู้ที่หยาบกระด้างเนี่ยมันก็จะไม่ดีหรอกนะเพราะฉะนั้นลองปรับดูนะเวลาพูดกับใครเกี่ยวข้องกับใครเนี่ย พูดด้วยจิตที่เมตตาปรารถนาดีนะแล้วก็ใช้น้ำเสียงที่ไพเราะอ่อนโยนจริงใจนะไม่ใช่อ่อนโยนซะจนกลายเป็นเสแสร้งนะเราจริงใจแต่เราก็ใส่ความอ่อนโยนเข้าไปในนั้น นะก็จะเป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเราเองด้วย ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะใช้เวลาที่เหลืออยู่ ดูลมหายใจของเราก็ได้นะหรือว่าทบทวนสิ่งที่เราเป็นไปในชีวิตของเรามาก็ได้ ดูว่าทิศทางของเราจากนี้ไป เราจะปรับอะไรเพื่อให้สอดคล้องกับการสร้างทานบารมีที่เหมาะสม กับความตั้งใจเป้าหมายทิศทางของเรา ก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่ ปฏิบัติตามที่กล่าวมาต่อไป